คือคนปกติ แต่ถ้านั่งไม่ถึงแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นโรคปวดเข่าอย่างนี้นะปวดเข่าอย่างนี้ เพราะอะไรฮะเพราะว่าเส้นเลือดเราเนี่ยฮะพองอปุ๊บมันจะตึงแล้วมันจะล็อกระบบเลือดเลือดก็จะไหลเวียนไม่ได้ แต่ถ้าเรานั่งลงไปถึงพื้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยชีวิตเนี้ครับเดินนะครับขึ้นป่าขึ้นเขาไปป่าไปดอยต่างๆเนี่ยรับรองไม่ปวดเข่าสบายมากนะครับ อย่างที่5ลองดูนะ เป็นโรคยอดฮิตเลยตอนนี้คือโรคหมอนรองกระดูกนะครับ เราถ้านั่งเป็ดลงไปฮะ นั่งเป็ดลงไปครับดูนะครับ อันนี้นะฮะถ้านั่งเป็ดลงไปอย่างนี้ได้ ก้นเราแตะถึงพื้นนะครับนะ กระดูกตรงนี้ช่วงหลังนี้มันจะตรง วิธีการแก้ปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเนี่ยเช็คยังไงครับว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกครับลองนอนลงไปครับพอนอนลงไปปุ๊บเนี่ยเราสังเกตตรงนี้เอาแขนสอดเข้าไปก่อนแขนสอดใต้บั้นเอวนะครับถ้าสอดใต้บั้นเอวไปเนี่ยถ้าสอดลอดไปได้ปุ๊บเนี่ยยังมีโรคหมอนรองกระดูกแอบแฝงอยู่นะครับอาจจะเป็นระยะที่1หรือที่2แต่ถ้าสอดลงไปแล้วเนี่ยไม่ผ่านครับมันติดหมดเลยฮะหลังเนี่ยพื้นเลยเนี่ยหมอนรองกระดูกจะกลับเข้าที่สมดุลหมดเลยครับนะเราจะแก้ปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกได้ไงครับง่ายนิดเดียวครับเอามือประสานท้ายทอยนะครับแล้วก็ส่ายเป็นงูเลื้อย ดุกดิกดุกดิกดุกดิกมันก็ไปดึงหมอนรองกระดูกกลับเข้าที่ตลบกลับเข้าที่เท่านั้นเองครับเนี่ยง่ายมากเลยครับนะ อย่างที่6ครับอันนี้ไฮไลท์ครับขาขวามาไขว้ขาซ้ายนะขวาไขว้ซ้ายเหมือนกันหมดดูนะครับ แล้วเอามือซ้ายดึงข้อเท้าไว้ดึงข้อเท้านะดึงเข้าหาตัวดูนะ ถ้าหัวเข่านะดูตรงนี้ฮะหัวเข่าอย่างนี้นะถ้าแตะถึงพื้นนะแสดงว่าเส้นเหล่านี้ปกติธรรมดานะไม่มีปกติแต่ถ้าแตะไม่ถึงพื้นปุ๊บถ้าลอยจะเป็นโรคกระดูกทับเส้นเราเพียงแค่เขย่าเขย่าเขย่าลงนั่นเองนะก็เช็คได้แล้วฮะรักษาได้แล้วนะเขย่าเขย่าลงไปครับ แล้วเราลองสลับดูอีกข้างดูว่าเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาไหมดูนะครับ อันนี้นะครับถ้าเขย่าไปถ้าหัวเข่าแตะถึงพื้นนะแตะถึงพื้นปุ๊บเนี่ยคือปกติไม่เป็นกระดูกทับเส้นแล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับ6ท่าเท่านี้เองนะครับถ้าใครทดสอบแล้วผ่านนะครับแล้วก็เพียงแค่เรามาทดสอบทำทุกวันเช็คทุกวันแล้วเนี่ยคนละวันละ2นาที3นาทีเราก็ปลอดจากอาการของปวดหลังก้มหลังไม่ลงยกแขนไม่ขึ้นนะหรือว่าปวดเข่าเข่าเสื่อมต่างเราก็ไม่มีเลยนะฮะสุขภาพคนไทยจะแข็งแรงสุดยอดครับ
ขอขอบคุณมูลนิธิโพธิรังสีตอกเส้น 2,600 ปี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0810060504